สวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ channel หมีตกกุ้งครับผม ในวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กับช่วงหมีลงพื้นที่กันอีกแล้วนะครับและวันนี้นะครับเรามาอยู่กันที่บ่อตกกุ้งสองแควนะครับที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับผมรายละเอียดนะครับของทางบ่อนะครับก็นี่ครับผมขึ้นให้แล้วนะครับผม ซึ่งผมต้องขอเกริ่นไว้ก่อนนะครับว่าจริงๆผมไม่กะว่าจะเป็นหมีลงพื้นที่ด้วยนะครับแต่พอตัดไปตัดมาเฮ้ยมันลงได้อยู่นะครับผม ก็อยากจะมาประชาสัมพันธ์ให้บ่อนี้สักนิดนึงนะครับว่าบ่อนี้นะครับผมอะตกตั้งแต่เขาเปิดอยู่ที่นครสวรรค์แล้วนะครับจนเขาย้ายกลับมาที่พิษณุโลกนะครับ ผมก็ยังตามมาตกอีกเหมือนเดิมนะครับผมก็ถ้าเกิดใครนะครับผ่านไปผ่านมาแถวละแวกพิษณุโลกนะครับผมอย่าลืมนะครับแวะบ่อตกกุ้งสองแควได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศนะครับที่ผมเก็บเอามาให้น้าๆได้ดูกันก่อนนะครับสักนิดหนึ่งนะครับผมโอเคครับไปรับชมกันเลย ที่บ่อนี้เนี่ยผมเขาก็จะให้เราบริการตัวเองเนี่ยครับผมซึ่งตอนแรกผมก็ตกใจเหมือนกันนะครับว่าเอ๊ะทำไมน้องเขาไม่เอาอุปกรณ์มาให้ผมสักทีเนี่ยครับผมผมก็นั่งรอไปเลยครับก็จนถามเขานะครับเขาก็บอกว่าให้เดินมาหยิบเองได้เลยนะครับผมนี่ครับเราก็มาทำการนะครับเลือกได้เลยครับว่าอยากได้เหยื่อชิ้นไหนนะครับผมก็เลือกเลยนะครับ ซึ่งที่บ่อนะครับก็มีอุปกรณ์ให้นะครับนี่ครับเป็นที่ช้อนนะครับหรือว่าผมเรียกกระชอนนะครับผมสำหรับน้าท่านไหนที่ยังไม่กล้าจับกุ้งนะครับก็นี่ครับมีอุปกรณ์ช่วยนะครับผมสามารถช่วยน้าได้ครับ และเหยื่อที่ผมจะใช้ในวันนี้นะครับผมผมก็จะใช้เป็นหัวใจไก่ธรรมดาธรรมดานี่แหละครับของที่บ่อนะครับ ก็นี่ครับทำการเกี่ยวแบบเบสิกก่อนเลยนะครับเป็นการเกี่ยวแบบ ขนาดเท่าหัวไม้ขีดนะครับผมถ้าเกิดผมไปตกที่ไหนนะครับไม้แรกนะครับผมก็จะตัดมาประมาณนี้ครับนี่ครับใหญ่กว่าหัวไม้ขีดนิดนึงก็ได้ครับไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเราต้องลอง test ดูก่อนนะครับว่ากุ้งมันกินหรือเปล่านะครับหรือว่าไม่กิน เดี๋ยวเรามาดูช็อตแรกกันเลยดีกว่านะครับผมนี่ครับ จมอย่างนี้ครับผมดูอาการครับจมไปครับยาวขนาดนี้ครับหยุดไหมหยุดด้วยครับหยุดแล้วนะครับปึ๊บปึ๊บมีตอดครับมีซอยนิดนึงครับแล้ววิ่งกลับเฉยเลยครับผมอย่างนี้ต้องลังนิดนึงครับแล้วก็ยกขึ้นนะครับผมอื้อหือนี่ผมหวดนะครับโอ้ไม่ได้ยกนะครับแต่หลุดนะครับผม ก็อ้าว งงเหมือนกันนะครับว่าเมื่อกี้นะครับวัดโดนเต็มข้อเลยนะครับแต่หลุดนะครับผมก็น่าเสียดายไปนะครับผมแต่เรามาดูช็อตที่สองกันดีกว่านะครับนี่ครับดูอาการครับไม่มีกระตุกไม่มีอะไรเลยนะครับ จมดื้อๆอย่างนี้อ้าวมีหยุดครับมีหยุดถอนขึ้นมานิดนึงครับแล้วก็จมต่ออย่างนี้ครับผมอาจจะเป็นกุ้งนะครับดูอาการแล้ว วัดเต็มข้อครับ ยังไม่อยู่อีกนะครับผม ก็เริ่มมีอาการหัวร้อนกันแล้วนะครับผมพลาดไปสองตัวแล้วนะครับเรามาดูตัวที่สามกันดีกว่านะครับดูนะครับเดี๋ยวนานาสังเกตอาการทุ่นดีๆนะครับ มีอาการแล้วครับจมแล้วครับจมยาวๆอย่างนี้ครับแต่เมื่อกี้มีอาการเหมือนเหมือนตอดนะครับนี่ครับหลังครับจมลึกอย่างนี้ครับทุ่นจมลึกนี้หลังไปครับอื้บขึ้นมาครับผมนี่ครับอยู่ครับผมตัวนี้ โอ้โหนี่ครับผม คันเบ็ดที่ผมใช้นะครับผมต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่า มันเป็นคันที่สั้นมากนะครับมันยาวแค่ เจ็ดสิบเซนเท่านั้นเองนะครับผมซึ่งผมบอกได้เลยว่า ถ้าใครอยากจะหาความท้าทายนะครับลองมาใช้นะครับผมตกยากมากครับผมก็ไม่แนะนำนะครับถ้าเกิดใครจะมาทำตามมาตกกุ้งนะครับนี่ครับดู action คันนะครับเนี่ยลงสวยเหมือนกันนะครับผมก็นี่ครับ ผมไม่แนะนำนะครับว่าใครที่จะมาลองตกลอง test นะครับผมผมว่ามันตกค่อนข้างยากนะครับ เนื่องด้วยบ่อนะครับมีขนาดที่กว้างนะครับแล้วก็กุ้งนะครับระยะสายของเรานะครับมันก็ยาวกว่าคันก็ค่อนข้างเยอะนะครับทำให้ตกไม่ค่อยถนัดหรอกครับ แล้วผมบอกเลยว่าผมช่างนะครับ <laughs> ผม กะระยะไม่ถูกจริงๆครับผมกับคันนี้นะครับผมก็เอามา test นะครับผมให้ดูนะครับนี่ครับปึ๊บจมอย่างนี้ครับจมอย่างนี้ลากลึกๆอย่างนี้ครับรอดูอาการก่อนครับหลังครับหลังแล้วยกครับฟืบอ๋อไม่อยู่เลยครับผม ว่างเปล่าครับ <laughs> รู้สึกได้ถึงความว่างเปล่านะครับ ไม่เกี่ยวอะไรเลยสักอย่างเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นการฝึกอย่างหนึ่งนะครับผม ก็นี่ครับดูอาการทุ่นนะครับ ดูอาการทุ่นจมครับ จมค้างนิดนึงครับ แล้วก็ดึงครับ ลึกครับ จมไปเรื่อยๆครับ อ่า มีหยุดครับ แล้วก็ดึงอีกครับ แหม ยังหยุดนะครับ อาการแบบนี้ผมว่ากุ้งครับ ผมว่ากุ้งชัวร์ๆครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ถ้ากินกินหยุดหยุดอย่างนี้ครับ ใจเย็นๆครับ รออ่านอาการทุ่นไปนะครับ รอจังหวะที่ทุ่นหยุดนะครับผม นี่ครับ นี่ครับ หยุดแล้วครับ และจมนะครับ แอบยังไม่จมค้างครับ แต่ทุ่นยกมานิดนึง ดึงสู้ครับ พอขยับทุ่นปุ๊บดึงสู้ จมค้างงี้ วัดครับ ปักเข้าให้ครับ เด้งหลุดไปน่าเสียดายมากเลยนะครับผม เนื่องจากคันมันค่อนข้างที่จะมีระยะการให้ตัวที่น้อยนะครับ แล้วก็สั้นนะครับ มันเลยทำให้คันมันเด้งนะครับผมนี่ครับ ก็เป็นนี่ครับ แล้วก็ด้ามจับนะครับ มันเล็กนะครับ มันเป็นคันที่เอาไว้ตกปลาเล็กนะครับ มันไม่ได้เหมาะกับงานกุ้งนะครับ แต่อันนี้ผมอยากสร้างคอนเทนต์นะครับ ก็เลยเอามาลองนะครับผม และในช่วงนี้ครับผมปล่อยปูแล้วนะครับผม ซึ่งจังหวะที่ผมไปนะครับ เขามีการปล่อยปูด้วยนะครับผมที่บอกครับ แล้วปูแต่ละตัวครับ โอ้ไซส์ใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับ คืออันนี้ผมเพิ่งรู้นะครับ ว่าเขาปล่อยปูเลยครับ ดูคันผมนี่ครับ นิดเดียวเองครับ นี่ครับ นาข้างๆครับผม นี่ครับ โยน โยนไปครับ เกี่ยวเข้ามาครับ นี่ครับ ตักอย่างนี้เลยนะครับผม นี่ครับ แล้วเขาก็ปล่อยกุ้งต่อไปเลยนะครับ ดูจังหวะการปล่อยกุ้งดีๆนะครับผม ช่วงน้ำเดือดแบบนี้ครับ ผมแนะนำว่าวัดได้วัดครับ <laughs> อย่าไปเสียดายครับ โดนก็ถือว่าโชคดีไปครับ แต่ถ้าลังโอกาสหลุดค่อนข้างเยอะครับ แต่ก็คุ้มครับ ต้องลองดูครับสักอย่างครับ ดีกว่าปล่อยมันเดินผ่านไปเฉยๆนะครับ แล้วมาดูอาการนี้ครับ เมื่อพอลงกุ้งเสร็จแล้วครับ ปึ๊บ อ่า มีอาการครับ มีอาการแล้วครับ ปึ๊บ จมครับ มีอะไรชนนะครับ มีอะไรชนที่ปลายสายนะครับผม นี่ครับ เดินอย่างนี้ เดินไปอย่างนี้ เอ๊ย ยังไงครับ กุ้งหรือปูครับ กุ้งหรือปูครับ หลังครับ หลัง อืม ตึง ยกครับ นี่ครับ จับแบบสไตล์ Tanko นะครับ การตกปลาเล็กนะครับผม นี่ครับ เขาจะจับเบ็ดแบบนี้นะครับผม นี่ครับ อึ๊บ ยกอย่างนี้ครับ อึ๊บ ค่อยๆยกขึ้นมาครับ โอ้โห เกี่ยวกล้ามขึ้นมานะครับผม อันนี้ต้องค่อยๆประคองหน่อยนะครับ อย่ารีบ อย่ารีบเล่นนะครับ ใจ อย่า อย่าใจร้อนนะครับ ค่อยๆครับ ให้กุ้งลอยอยู่นิ่งๆครับ แล้วก็ตักขึ้นมาแบบนี้นะครับผม ได้ตัวแน่นอนครับผม นี่ครับผม ก็เป็นจังหวะนะครับที่น้ำเดือดนะครับ แล้วก็ผมล้างนะครับ แล้วตัวเบ็ดนะครับไปเกี่ยวตรงข้อของก้ามกุ้งพอดีนะครับ ผมก็ทำให้ได้ตัวขึ้นมานั่นเองครับผมเนี่ยครับ โอ้เกี่ยวเนื้อด้วยครับ โอ้มาครับช็อตต่อไปนะครับ ดูอาการครับจมทื่อๆอย่างนี้อืมวัดสวนเลยดีกว่าครับผมไม่อยู่ใช่ไหม ก็ผมแนะนำนะครับว่าวัดไปเถอะครับตกไปเลยครับมัน ถูกผิดยังไงมันมันไม่รู้หรอกครับมันไม่มีถูกผิดแล้วครับแต่ขอให้ได้ลองครับเราจะจับจังหวะได้ครับนี่ครับโอ้หลุดอีกแล้วครับ คือผมมายังจับจังหวะคันที่ผมใช้ไม่ได้เลยนะครับ ฟีลลิ่งมันต่างกับคันตกกุ้งมากเลยนะครับค่ะแบบต่างกันคนละเรื่องเลยนะครับผมนี่ครับผมดูครับจับแบบนี้เลยครับเพิ่มความท้าทายครับอยากจะลองครับอยากจะรู้นะครับผมก็ต้องลองนะครับผมนี่ครับแล้วมาดูช็อตนี้นะครับผมได้ทำการลดขนาดเหยื่อนะครับแล้วก็โยนไปตรงกลางบ่อนะครับผม เดี๋ยวนะนะครับ สังเกตอาการทุ่นดีๆนะครับผมอันนี้ผมจะปล่อยภาพยาวๆไปเลยนะครับ ก็นี่ครับผมได้โยนนะครับไประหว่างออกนะครับแล้วออกครับมันก็จะพัด อ่าพัดทุ่นของผมเนี่ยครับออกมานะครับค่อยๆพัดออกมาเรื่อยๆนะครับนี่ครับเดี๋ยวดูอาการนะครับ คือตอนนี้อย่างที่ผมบอกนะครับว่าน้ำมันพัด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 มาอย่างเงี้ยครับมันจะทำการหากุ้งหาปูให้เราเองอ้อเจอแล้วครับปุ๊บโอ้โหจมอย่างนี้ครับจมลึกด้วยครับลึกมากนะครับลึกมากแล้วไปเร็วครับนี่ครับผมโอ้โหดูคันครับ ดู action คันแทบหักครับเจอเขาให้แล้วครับเจอตอไปแล้วครับปูครับเจอปูครับอย่างนี้ปูแน่นอนครับผมโอ้โหดูครับยกไม่ขึ้นครับ คันนิดเดียวเองนะครับผมบางมากครับโอ้โหแต่เหนียวครับแต่ดูครับยกไม่ขึ้นครับสุดแขนนะครับดูจอเล็กนะครับผมผมสุดแขนแล้วนะครับจนน้าข้างๆครับ <laughs> เขาน่าจะสงสารผมเลยครับผมเดินมาช่วยตักนะครับผมอันนี้คือแบบโอ้โหยกไม่ขึ้นจริงครับหนักมากครับ ดูปลายคันนี้ครับโอ้โหงงขนาดนั้นครับไม่รู้จะระเบิดหรือเปล่านะครับนี่ครับปึ๊บน้าคนนี้ครับซ้อนครับโอ้โหดูดูไซส์ดิครับ น้าดูไซส์ดิครับผมโอ้โหปู โอ้โหตัวยังใหญ่เลยครับผมโอ้โหผมต้องขอบคุณน้าที่นั่งข้างๆมากเลยนะครับผมที่ที่มาช่วยจับให้นะครับ ดูครับผม เกี่ยวเชือกมานะครับผมไม่ได้เข้าไปที่ตัวกุ๊กตัวปูเลยนะครับผมเพราะว่านี่ครับดูคันเบ็ดนะครับโอ้โหปูตัวใหญ่กว่าคันเบ็ดหลายเท่าเลยนะครับผม เจอของใหญ่เข้าไปนะครับ แย่นะครับผมนึกว่าคันจะระเบิดไปแล้วนะครับผมเมื่อมีหนึ่งแล้วนะครับก็ต้องมีสองครับผมไปอีกแล้วครับผมลากอย่างนี้ครับหวังปูครับ หลุดครับ เนื่องจากตัวเบ็ดของผมเนี่ยมันตัวเบ็ดค่อนข้างที่จะเล็กนะครับผมแล้วก็อุปกรณ์ของผมผมกะว่ามาขำๆครับไม่ได้แบบว่าจะมาจริงจังอะไรนะครับแต่ดันมาเจอของจริงอย่างนี้ครับผมโอ้โหลำบากครับผมบอกเลยว่าลำบากมากครับ นี่ครับผมไปอีกแล้วครับเจออีกแล้วโอ้โห ขอบบ่อครับเดินสวนสนามกันแบบนี้ครับหลังครับยก
เสร็จโจร
เอ้ย
ลองแล้วแหละลองแล้วแหละ ลองแล้วแหละลองแล้วแหละลองแล้วแหละไม่ต้องขยับทุ่น
มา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  มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาตามนัด
ได้ก่อนเว้ย
มาตามนัดมาตามนัด เฮ้ยเดินถอยหลังอีก เหมือนกุ้งเลยครับเนี่ย เออกุ้งกุ้งกุ้ง
ก็อย่างที่เห็นแล้วครับนานานะครับ ก็นานาที่บ่อนะครับผมโอ้โหใจดีกันมากนะครับ มีน้ำใจกันสุดๆเลยนะครับผมผมเชื่อนะครับว่านักตกกุ้งเรานะครับ มีน้ำใจกันค่อนข้างเยอะนะครับนี่ครับหลุดมานะครับ เราก็มาดักรอกันได้เลยนะครับผมก็ถ้าเกิดของผมตกพลาดนะครับ ผมก็จะบอกข้างๆนะครับ ว่ากำลังวิ่งไปครับให้เขาดักครับ แล้วก็มาดูช็อตนี้ครับผมมาแล้วครับ คิดในใจว่าน่าจะเป็นปูครับ แต่ดูอาการทุ่นแล้วไม่น่าใช่นะครับ วิ่งกลางบ่ออย่างนี้ โอ้โห จมจมผุดผุดดำว่ายอย่างนี้ ไม่น่าใช่ไม่น่าใช่ปูครับ หลังโอ้โหตึงครับ ตึงขนาดนี้เช็คอีกที ซัดเต็มข้อครับผม ขึ้นมาเป็นกุ้งนะครับผม แม่เสียดายครับผมผมก็หวังในใจว่าอยากให้เป็นปูนะครับ แต่ดันกินอย่างนี้ครับผมกุ้งแน่นอนครับ นี่ครับโอ้โหเข้าเต็มข้อเลยนะครับ ไม่หลุดแน่นอนครับ แล้วก็มาดูช็อตนี้นะครับ อันนี้คือผมเหลือเวลาอีกครึ่งชั่วโมงนะครับ ผมเลยเปลี่ยนเป็นใช้คันยาวแทนนะครับผม เพราะว่าใช้คันสั้นแล้วรู้สึกแบบขัดใจยังไงก็ไม่รู้ครับผม นี่ครับ โยนไปกลางบ่อครับ เก็บกดมานานจากต้นชั่วโมงนะครับผม แล้วดูอาการครับ เริ่มจมแล้วครับ จมไปแล้วครับ นี่ครับ เริ่มมีอาการครับ ตอดอย่างนี้ครับผม อย่าหวังว่าปูครับ น่าจะกุ้งแน่นอนครับ กินอย่างนี้ นี่ครับ ลากไปฝั่งนู้นแล้วครับ ค่อยๆลากครับ แอบจมอีกแล้วครับ ตอดอย่างนี้ครับ ใจเย็นๆนะครับ ใจเย็นๆนะครับ ค่อยๆนะครับ ปึ๊บ หลังนิดนึงครับ หลังนิดนึงเช็คดูครับ เอ๊ะ กินหรือยัง หลังอีกทีครับ นี่ครับ ตึงวัดทันทีครับผม ก็เป็นกุ้งตามคาดนะครับผม ซึ่งผมบอกเลยนะครับว่าการที่เรามาเล่นคันสั้นๆนี่ครับ โอ้โห ยากมากครับ ฟีลลิ่งนี่ต่างกับคันยาวๆครับ กว่าจะปรับสภาพกันได้นะครับ ยากเหลือเกินนะครับผม และนี่นะครับผมก็เป็นผลงานนะครับ ตัวสุดท้ายของวันนี้แล้วนะครับ ที่ได้นะครับ นี่ครับ เข้าเต็มปากนะครับผม โอ้โห นานๆจะเข้าสักทีนะครับ เต็มปากนะครับ ก็ในวันนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางบ่อนะครับบ่อตกกุ้งสองแควนะครับผมนี่ครับที่ผมมาอุดหนุนนะครับก็ตกไปแล้วเฉลี่ยก็ประมาณสามชั่วโมงนะครับผมและได้ปูมาหนึ่งตัวครับกุ้งกับอีกสี่ตัวนะครับผมวันนี้ผมวัดพลาดไปเยอะมากจริงๆนะครับผมคือมันโดนเบ็ดดีมากครับ และนี่ก็ ดูนะครับน้ำหนักนะครับออกมาเป็นนะครับ ปึ๊บโอ้โหนี่ครับเกือบโลนะครับขนาดว่าตกไม่ค่อยได้นะครับผมถ้านานาชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกด subscribe นะครับกดไลค์ให้กับคลิปและ channel หมีตกกุ้งด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ